สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง GuRu Time by TT นะครับสำหรับวันนี้จะมาแนะนำนะครับวิธีการลง Windows ผ่าน USB แบบง่ายๆ สบายๆ นะครับ เอาละพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยดีกว่า ขั้นแรกนะครับให้เราเตรียม USB ที่มีความจุขั้นต่ำสัก 16 กิกแล้วกันนะครับ จากนั้นให้เรานำ USB ของเราเนี่ยเสียบเข้าไปที่ตัวเครื่อง แล้วก็ทำการ format ให้เรียบร้อย ทีนี้ USB ของเราเนี่ยก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบอกก่อนว่าสำหรับตัว Windows 11 นั้นอ่ะมันจะไม่ support นะฮะกับฮาร์ดแวร์รุ่นเก่าๆนะครับ ดังนั้นถ้าใครยังใช้ฮาร์ดแวร์รุ่นเก่าเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ลง Windows 10 ไปก่อนละกันนะครับ ส่วนขั้นตอนการติดตั้งเนี่ยก็แทบจะคล้ายกันเลยนะครับ อาจจะเรียกได้ว่าต่างกันแค่เฉพาะในส่วนของหน้าจอแสดงผลเท่านั้นนะครับ เริ่มจากให้เราเนี่ยเข้าไปที่ Google ก่อนเลยนะครับ พิมพ์คำว่า Windows 10 Download หรือว่า Windows 11 Download นะครับ แล้วเลือกคำว่า Download Windows เมื่อเข้าหน้าเว็บไซต์แล้วนะให้เราเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ เลือกคำว่า Create Windows 11 Install Media นะครับ จากนั้นกดดาวน์โหลด เมื่อดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับ ก็จะมีเงื่อนไขนะครับในการใช้งานต่างๆ เมื่ออ่านจบแล้วนะครับ ติ๊กที่ยอมรับแล้วเราก็กด accept ได้เลย ตรงนี้ก็จะมีให้เลือกปรับภาษานะครับ ถ้าไม่ปรับเราก็กด next นะครับ ตรงนี้เลือกที่ USB flash drive นะครับ จากนั้นก็เลือกที่ flash drive ที่เราต้องการจะสร้างนะครับ แล้วกดที่ next ก็นั่งรอประมาณสัก 5-10 นาทีนะครับ ถ้าใครมีธุระก็ไปทำก่อนก็ได้ แล้วก็เมื่อเสร็จแล้วเราก็กลับมานะครับ จะเจอปุ่ม finish ก็กดตึกหนึ่งก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นเราก็จะมี Windows แบบพกพาเนี่ยไว้ใช้งานแล้วครับ ทีนี้เราก็ไปติดตั้งกันเลยดีกว่านะฮะ โดยเสียบ USB เข้าไปกับเครื่องที่เราต้องการจะลง Windows นะครับสำหรับคลิปนี้ฮาร์ดแวร์ของผมจะเป็นตัวรุ่นเก่านะครับ ไม่สามารถลง Windows 11 ได้ก็จะใช้ตัว Windows 10 ไปก่อนนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับว่าขั้นตอนการติดตั้งเนี่ยมันคล้ายกัน ใครที่จะลง Windows 11 ก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ จากนั้นให้เราเปิดเครื่องนะครับ เข้าไปที่ BIOS โดยการกดปุ่ม Delete นะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้า BIOS แล้วให้เราเลือกไปที่หัวข้อ Boot นะครับ เลือก Boot Option 1 ปรับให้เป็นการ Boot จาก USB ที่เราลง Windows เอาไว้นะครับ เมื่อทำการเลือกเสร็จเรียบร้อยก็กดปุ่ม F10 Save แล้วก็เครื่องเนี่ยจะทำการ Restart นะครับ เข้าสู่ขั้นตอนการติดตั้ง ที่หน้าแรกนะฮะให้เราเลือกเปลี่ยนเวลาเป็นเวลาของไทยนะครับ จากนั้นกด next แล้วกดที่ install now ได้เลย ตรงนี้สำหรับใครที่มีคีย์ของ Windows นะครับ ก็สามารถใส่ตรงนี้ได้เลย ส่วนใครที่ไม่มีนะครับ ก็ติ๊กที่ I don't have product key ทีนี้เราก็มาเลือกในส่วนของ Windows ที่เราต้องการจะติดตั้งนะครับ ว่าใครชอบแบบไหน ส่วนตัวผมเองผมเลือกเป็น Windows Pro นะครับ แล้วก็กด next ไปต่อ เงื่อนไขต่างๆ ก็จะมีให้อ่านนะครับ เมื่ออ่านเสร็จแล้วก็ติ๊กที่ช่อง I accept จากนั้นกดที่ next ต่อ จุดนี้นะครับให้เราเลือกช่องข้างล่างนะครับเป็น Custom Install ในส่วนของหน้านี้นะฮะจะเป็นการแบ่งพื้นที่ของฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับ สามารถปรับแต่งได้นะครับไม่ว่าจะลบหรือว่าสร้างเพิ่มนะครับ ตรงนี้ให้เราเลือกที่ Drive ที่เราต้องการจะ install นะครับแล้วก็กด next ได้เลย ถ้าใครมีฮาร์ดดิสก์หลาย ๆ ลูกเนี่ยแนะนำว่าเลือกแบบระมัดระวังนิดนึงนะครับ ถ้าใครอยากที่จะแบ่ง partition เนี่ยก็เลือกที่ new นะครับ แต่ว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ได้คิดจะแบ่งอยู่แล้วก็เลือกที่ next ต่อไปได้เลย จากนั้นก็ให้เรารอจนกว่าจะเสร็จทุกขั้นตอนนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีเหมือนเดิมนะครับ คอมพิวเตอร์ของเราก็จะทำการ restart แล้วก็เข้ามาในส่วนของหน้าตาการปรับแต่งฟังก์ชัน Windows แต่ถ้าของใครเนี่ยมันวนกลับไปที่หน้าติดตั้ง Windows อีกทีนึงนะครับ ก็ให้เราดึงแฟลชไดรฟ์ออกนะครับ จากนี้ไปจะเป็นการตั้งค่าฟังก์ชันต่างๆนะครับของ Windows ในส่วนของหน้าแรกนะฮะพื้นที่ของเราเนี่ยก็เลือกเป็นที่ประเทศไทยนะฮะ Thailand เพราะว่าเราอยู่ที่ไทยจากนั้นกด yes Layout คีย์บอร์ดตั้งต้นนะครับ เลือกเป็น US ก่อนแล้วกด yes แล้วมันจะให้ทำการเลือกเป็นภาษาที่ 2สำหรับ Windows 11 แต่ของตัวผมเองเนี่ยเป็น Windows 10 ก็กดที่ Add Layout จากนั้นเราก็เลือกเป็นภาษาไทยแล้วกด next แล้วก็เลือกที่ไทยเกตมณีแล้วทำการ Add Layout การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยของผมเนี่ยปิดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ตั้งค่าทีหลังนะ เพื่อความรวดเร็ว จากนั้นทำการตั้งค่าชื่อเครื่องนะครับ แล้วก็รหัสตรงนี้ถ้าใครไม่อยากใส่รหัสก็กด next ได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าส่วนตัวนะครับ ก็เลือกเอาเลยนะครับ ว่าจะเปิดหรือว่าจะปิดตรงไหนอะไรยังไง ส่วนตัวผมเองเนี่ยจะปิดให้หมดเลยนะครับ เพื่อลดภาระการทำงานของเครื่องนะครับ แล้วก็กด accept ทีนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะได้ Windows เนี่ยมาใช้งาน เป็นยังไงบ้างครับ ดูแล้วมันก็เหมือนจะยากนะครับ แต่จริง ๆ แล้วถ้าค่อยๆทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันง่ายมาก เพียงแต่ว่าขั้นตอนที่เราทำเนี่ยมันดูเยอะเฉยๆนะครับ ยังไงตรงนี้ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ฝึกทำให้เป็นนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆเวลาเกิดปัญหานะครับ เราสามารถแก้ไขเฉพาะหน้าได้ ถ้าเราทำไม่ได้เนี่ยเราจะต้องยกเครื่องไปให้ช่าง หรือว่ายกเครื่องไปให้เพื่อนที่เรารู้จักทำให้นะครับ เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลานะครับ ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อเราเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ครั้งหน้ากับช่วง GuRu Time by TT วันนี้สวัสดีครับ